สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะ Review ทำสีสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับ รวมถึงผมด้วยผมก็รอคอยมาแบบตั้งแต่เห็นหน้าหุ่นตัวนี้เลยก็คือ minipla เอ่ออาบาทาโร่ Sentai Donbrothers ชุดที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นตัว don Onitaijin นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น minipla ที่บอกว่าศูนย์หนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นชุดพิเศษชุดที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นชุดหนึ่งจริงๆเนี่ยจะเป็นตัวตัวนี้นะครับ ขนาดกล่องเนี่ยเท่ากันเลย ก็คืออันนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะครับปกติแล้วชุดพิเศษเนี่ยก็จะออกมาเป็นตัวที่หนึ่งเนี่ย แต่เป็นสีพิเศษนะครับ ก็จะได้เคยออกมาก็มีตัวใสบ้าง ตัวแบบเพิ่มตัวเกล็ดเมทัลลิกเข้าไปบ้างอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการให้ลายของตัวเองเนี่ยลายธรรมดาไปเป็นตัวตัวเล็ก แล้วก็หุ่นใหญ่เนี่ยจะบอกลายนี้นะครับ ก็ชุดที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อโทระดากอนจินนะครับ ก็กล่องเท่ากันเลยกล่องสวยมากด้วยกล่องใช้แบบสีเหลืองสีชมพูแบบ มีซากุระแบบอลังการอะกล่องถ้าใครซื้อแบบไม่มีกล่องรวมเนี่ยผมว่าเสียดายเพราะว่ากล่องรวมกล่องนี้สุดยอดมากจริงๆนะครับ สวยมากแบบน่าเก็บอะแต่เรื่องประหลาดก็คือว่าเขาเอาด้านเปิดนะครับ ไว้ที่ด้านหน้า แปลกๆสักนิดนึง ก็ line up เดี๋ยวดู line up ก่อนแล้วกัน line up ก็มีทั้งหมดหกกล่องนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะแพงกว่าตัวนู้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องพิเศษนะครับ ก็จะมีการลงสีอะไรมาให้บางส่วนนะครับ ก็สองกล่องแรกเนี่ยจะเป็นตัวดงโรโบทาโร่นะครับ ก็จะมีมือมาให้นะครับ แล้วก็ตัวฐาน แล้วก็กล่องที่สามเป็นเอ่อซารุโรโบทาโร่สี่เป็นโอนิซิสเตอร์โรโบทาโร่แล้วก็เอ่ออันนี้เป็นอินุโรโบทาโร่แล้วก็ตัวคิจิบาเทอร์โรโบทาโร่นะครับ ก็ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งวนๆวนกันง้างนานง้างนาน แล้วก็มาแกะกันเลย อันนี้เนี่ยจะมีวางขายสองแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งที่จะเป็นขายตามร้านค้าเนี่ย เขาจะแพ็คมาให้เป็นสิบสี่กล่องนะครับ ซึ่งในสิบสี่กล่องนั้นน่ะ มันก็จะมีตัว เอ่อ ใครบ้างนะ จะมีแบบนี้สองชุดนะครับ แล้วก็จะมีเบิ้ลตัว ตัวสีแดงให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือกล่องเบอร์หนึ่งเบอร์สอง อีกชุดหนึ่งรวมเป็นสิบสี่กล่อง ก็คือถ้ามาประมาณนี้ก็น่าจะเป็นการบอกอ้อมๆแล้วว่า จะไม่ออกยูโดของตัว เอ่อ โรโบทาโร่นะครับ ยกเว้นว่ามันจะนิยมแหละ ถ้านิยมผมว่าเขาก็น่าจะเปิดตัวยูโดโรโบทาโร่ได้อยู่ โอเค กล่องซีลมาแบบมิดชิดมากนะครับ โอ้ตื่นเต้นในสุดก็ได้เล่นละ จริงๆของก็มาถึงที่ผมสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ แต่ผมยังไม่มีเวลาเล่นเลย เพิ่งแบบว่า โอ้ สวย นี่ครับผม อันนี้จากกล่องจากด้านบน กล่องเบอร์หนึ่ง โอ้ สวย โอ้ ใจละลาย หน้ากล่องก็น่าจะเหมือนกันหมดทุกอันนะครับ ยกเว้น number ด้านล่าง อันนี้ด้านหลัง โอ้ สุดยอด เป็นการทำของเล่นที่สวยนะฮะนี้ ชึบ โอ้โห ทำให้ตอนแกะรู้สึกผิดเลยอะ ชึบ ด้านในก็มีวิธีประกอบนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแกะอีกทีหนึ่ง อันนี้ลูกอม ก็ถ้าใครซื้อภายใน มันจะยังกินได้ถึงประมาณไหนวะ มันจะมีแค่ล็อตญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าจากที่วันผลิตเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะกินได้จนถึงประมาณ เดือนห้าปีหน้านะครับ กำลัง safe safe เป็นลูกอมรสลามุเนะ อร่อยมากเลยแหละ อันนี้กล่องที่หนึ่ง แผงเยอะชุดนะ อ่า สวยอะไรขนาดนี้ อันนี้แผงนี้น่าเป็นส่วนอกแขนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามีสีแดงให้สองเฉด ก็คือสีแดงแบบเข้มๆ แล้วก็สีแดงแบบอ่อนๆนะครับ อันนี้แผงสีเงิน จริงๆผมว่าประกอบดิบก็สวยแล้วนะ โอ้ สติกเกอร์ สติกเกอร์เยอะ เยอะมากไปหน่อย อันนี้สีทองนะครับ ผมว่าน่าต้องพ่นเพิ่มหน่อย มัน มันก็ดูทองแล้วแหละ แต่มันยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ อ่า มีชิ้นรูจากแผง อันนี้ส่วนหมวก แล้วก็ส่วนหน้านี่ อันนี้ตัวที่เขาลงสีมาให้นะครับ แต่เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะพ่นกบ ผมไม่ชอบปากอันเนี้ย ปากมันเข้มไปหน่อย ต่อมากล่องที่สอง โอ้ ขาดซะแล้ว เสียดายจัง กล่องที่สองอันนี้ มีชิ้นส่วนน้อยลงนะครับ แผงไม่ใหญ่เท่ากล่องหนึ่ง อ่า มีมือแบ มีเท้า แล้วก็สติกเกอร์อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าส่วนเป็นส่วนหน้าขาคิดว่านะครับ แล้วก็เป็นขาตั้งของฐานอีกทีหนึ่งไว้เก็บอุปกรณ์ และก็ส่วนเอว สวยสวยสวย โอเค เดี๋ยวเราเก็บของดงโรโบฮาโร่ไว้ก่อน ต่อมา โอนิซิสเตอร์ คือถ้าเขาไม่ได้ออกยูโดอ่ะ ผมจะเสียใจมากเลยอะ ถ้าโรโบฮาโร่ไม่ออกยูโดแล้วมันจะไม่มีแบบ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่ากล่องที่สองเป็นซารุก่อน อ๋อ แอซารุกับโอนิซิสเตอร์อ่ะ ผมแบบ จะเสียดายอ่ะ ถ้าเขาไม่ออกตัวยูโด เพราะว่ามัน รูปทรงมันอ่ะ ถ้าเป็นยูโดผมว่าสวยกว่าเยอะเลย อ่า อันนี้ฐานเหมือนของเดิมเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ตัว plate อันนี้ อันนี้ส่วนหน้าแล้วก็อกแล้วก็ น่าจะเป็นแขน โอ้ ตัวขนมีทำ ทำลายขนมาให้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ โอ้ สวยๆ แล้วก็อันนี้วิธีประกอบร่างอยู่นี่เอง โอเค โอ้โห แต่สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็เอาเรื่องอยู่ แล้วก็แผงสีดำ พวกมือ พวกลำตัวนะครับ เนี่ยดูรูปร่างของ Oni Sister ครับ มันไม่ได้เลยอะ ถ้าเป็นตัวเนี่ยมัน น่าจะดีกว่าเยอะเลย ก็เสียดายนะครับ ถ้าไม่ออกยูโด ชึบ อันนี้แผงชิ้นส่วนชิ้นใหญ่เลย อันนี้ส่วนเกาะไหล่ ดีเทลให้มาคมเลยนะครับเนี่ย ครบถ้วนอยู่ ถ้าใครอยากโมจุดขยับเนี่ยก็ต้องแบบปาดต้องหั่นเยอะพอสมควรเลย แล้วก็เอาตัวพวกข้อต่อของโคโตปุยะอะไรพวกนี้ที่เขาทำมามาติด เอาสติกเกอร์ให้มาสองแผงเลยนะครับ เป็นสีเงิน เอ้ยไม่ใช่ เป็นสีแบบสีกันเมทัลอันหนึ่ง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลอันหนึ่ง ก็ ถ้าอยากสวยก็ต้องติดทั้งหมดนะครับ ชุบ อ่า อันนี้ ตัวอินุบาเทอร์ แผงสีดำก็เป็นส่วนลำตัวเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหางแล้วก็ขา พลาสติกเหมือนทำให้มันวิงวับแล้วมันก็เกิดลายแบบลายตามชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับ ต้องพ่นสีทับเอา แล้วก็มีลายสีฟ้าตามตัว อันนี้เป็นส่วนหน้าแล้วก็ปาก ชะ กล่องสุดท้าย ให้สีสันมันสวยจัง ตรงนี้ ชึบ อ่า มีชิ้นใส สวยด้วย โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วก็ชิ้นสีเงิน อันนี้สีชมพูแบบสีชมพูสวยด้วยอะเข้มดี อ่ะผมเจอข้อเสียแล้วของชุดนี้ ก็คือว่า อันนี้ผมแอบลุ้นอยู่ ลายตรงดาบอะครับเขาไม่ได้ทำเป็นแบบ ทำเป็นร่องมาให้ แต่ว่าให้เป็นสติกเกอร์มาเลยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถเลือกทำสีเองได้ ก็คือยอมจำนนติดสติกเกอร์นะครับ เพราะว่าเขาไม่ใส่ detail มาให้ ก็เศร้าใจนิดนึงกะว่าจะทำให้มีสติกเกอร์เลยเนี่ย แต่ก็น่าจะต้องติด แล้วก็ส่วนสี gunmetal อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมไป ทำสีแล้วก็มาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว เออโรโบทาโร่ทั้งห้าตัวนะครับ ก็ ทำสีเป็น candy tone ทุกตัวเลยนะครับ แม้แต่ตัวสีดำก็ใช้แบบใช้เป็นโทน candy เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจาก สีแดงก่อน ดงโรโบทาโร่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสองกล่องประกอบเป็นหนึ่งตัวนะครับ ก็รูปร่างจะแบบดูเตี้ยเตี้ยเตี้ยมอตอนิดนึงนะครับ สีแดงในตัวนี้ก็จะเป็นสองโทนนะครับ คือสีแดงสว่าง แล้วก็ สีแดงที่เป็นสีแดงเข้มนะครับ ก็เรื่องของการทำสีเนี่ย ผมพ่นสีแดงแบบ candy tone เงี้ยทั้งตัวไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยบังส่วนที่เป็นสีแดงเข้มเนี่ย แล้วก็พ่น clear smoke ลงไปให้มันเข้มขึ้นนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ผมว่าเป็นตัวที่สวยมากเลยแหละ ถึงแม้ว่ารูปทรงมันจะดูประหลาดๆนะครับ แต่พอทำสีแล้วอ่ะ มันดูมีคุณค่ามากเลย เดี๋ยวเริ่มจากตรงไหนกันดี เริ่มจากส่วนหัวแล้วกันนะครับ ส่วนหัวเนี่ยผมใช้สีดำเป็นสีดำ enamel นะครับ มันก็จะดูวิ้งกว่า แล้วก็แบบที่ต้องบังพ่นเนี่ยก็จะมีส่วนส่วนตาเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ย <coughs> ตรงหน้าเนี่ยที่เขาสกรีนมาให้นะครับ ผมก็บังลูกตาไว้ เก็บลูกตาไว้ แล้วก็พ่นปากใหม่ให้แบบเอาที่เขาแบบ ลงสีปากมาให้อ่ะ ผมเอาออกนะ ผมไม่ค่อยชอบสีปากอันเดิมเท่าไหร่ มันเข้มๆเกินไปหน่อย แล้วก็ส่วนอกนี่ผมพ่นเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ซ้ำด้วย clear เหลืองอีกทีนึง ให้มันดูแบบเหลืองๆ ดูสนุกๆมากขึ้นนะครับ อันนี้ส่วนของหน้าท้องเนี่ย มันขยับได้เยอะเลย เอียงซ้ายขวาบนล่างแบบดีอ่ะ เอียงได้ดีมาก จะมีรูสองรูไว้ครับ ติดซิกแพคนะครับ ตอนลมล่าง ส่วนแขนขยับได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้มียก มีมานี้ แล้วก็ข้อต่อตรงเนี้ย มีเล่นได้นิดหน่อยนะครับ ก็ ขยับไปในทิศทางที่ประหลาดมากนะครับ อันนี้ส่วนสีเงินตรงเนี้ยเขาไม่ลงสีมาให้ ผมก็ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่มีสติกเกอร์มาให้ ผมก็ลงสี ไอ้ทั้งตัวนี้ทุกตัวผมไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะครับ เป็นแบบทำสีทั้งตัวเลย แล้วก็ส่วนแขนด้านในอันนี้ครับ ที่เป็นสีดำ เขาให้มาเป็นสีเงินตอนแรก ผมดูตัว Detail of Hero แล้วอะ มันแขนส่วนนี้มันไม่ได้สีเงินนะ ผมก็เลยทำเป็นสีดำเดียวกับขาไป เพราะเท่าที่ดูมันเป็นสีเดียวกับขานะครับ ก็ต่อมาส่วนกระโปรง ส่วนกระโปรงอันนี้ผมแนะนำว่าใครทำสีนะครับ ให้ทำสีขาวก่อน แล้วค่อยไปทำสีแดงอ่อน แล้วค่อยไปทำแดงเข้มนะครับ ส่วนตรงจุดเนี่ยผมก็ใช้สีแดง enamel แต้มแต้มแล้วก็เช็ดออกนะครับ ต่อมาส่วนเท้า อันนี้ไอ้ส่วนที่เป็นสีแดงตรงเท้าเนี่ยเขาก็ไม่ลงไม่มีสติกเกอร์มาให้ แล้วก็ไม่ลงสีมาให้นะครับ ก็อันนี้ผมทำเพิ่มเข้าไปให้มันแบบดูสมบูรณ์มากขึ้น ก็เท้าเล็กๆนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ส่วนด้านหลังก็ทำสีคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมีหมวกอยู่หมวกคาบุโตะของร่าง Onitaijin นะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ครับส่วนของการเล่นเนี่ยก็ สามารถเล่นกับตัว Sunglass Sword ของยูโดได้นะครับ ก็ แต่มัน action อะไรไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ มันก็ได้แค่ถือไว้เฉยๆนะครับ ก็ action ก็ได้ไม่เยอะนิดเดียวนะครับ นะเทียบกับตัว เอ่อ ดงโมโมทาโร่ร่างปกตินะครับ ก็ สูงเท่ากันเลย แล้วก็ถ้าซื้อแบบ สิบสอง กล่องเขาจะให้นี้มาสองตัวนะ ก็คิดว่า น่าจะให้เอาไว้วางเล่นประมาณนี้แหละ แบบแบบไม่รวมร่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยนะ ก็ขนาดพอๆกันเล่นเล่นกับลายยูโดได้ ถือว่ามีมาตรฐานดีทีเดียว อ่า ต่อไปเทียบกับตัว อัลเตอร์นะครับ อัลเตอร์ก็จะสูงกว่า เพราะอัลเตอร์มันหกกล่องเลยนะครับ ตัวถัดไปเป็น ซารุบาเทอร์นะครับ ซารุบาเทอร์นี่ก็เรียกว่าไงเดียก็กล่องเดียวนะ ตัวจะเล็กๆมากๆเลย ตัวเหมือนจะเล็กที่สุดใน เอ้ย มันใช่ผมรู้สึกว่าเล็กที่สุดแหละ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมเลือกทำสีเป็นสองโทนนะครับ เป็นสีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงินเลย ตรงส่วนสีฟ้าก็จะเป็นส่วนที่เขาให้สติกเกอร์มานะครับ ก็ ส่วนที่เป็น mechanic เนี่ย มันจะมีส่วนที่เป็นขนกับส่วนที่เป็น mechanic ส่วนที่เป็น mechanic เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็ส่วนที่เป็นขนก็ทำเป็นสีน้ำเงิน ประมาณนี้ครับ ก็เลยมีซิกแพค ตัวนี้เล่นง่ายนะครับ แต่ก็สนุกดีก็มีก้นสีแดง อันนี้ไม่มีอะไรมาก ข้อต่อแขนก็จะเป็นอันที่เป็นจะเป็นแขนของ เอ่อ Onitaijin นะครับ ตอนรวมร่าง ต่อมาเป็น เอ่อ โอนิซิสเตอร์นะครับ ร่างโรโบฮัลโล เอ้ย เออ ใช่ถูกแล้ว ถูกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สติกเกอร์เยอะที่สุดนะครับ ผมก็เลือกบางพ่นในส่วนของสี เรียกว่าอะไรวะ สีที่เป็นเหล็กๆเนี่ยครับ สีแบบกรอบเหล็กๆ ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำยากที่สุดในห้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยผมเลือกทาเพราะว่าบางพ่นไม่ไหวนะครับ แล้วก็เจอสีวาเลโฮว่ามันได้เฉดพอดีเลย ก็ เลยเอามาใช้ประมาณนี้นะครับ ส่วนของจุดขยับเนี่ยก็ มี แขนอันนี้ขยับได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีก อีก นิดนึง อีกกึกๆนิดนึง ส่วนขาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เป็นยืนตรงเคารพธงชาติอย่างนี้ ก็ตัวนี้ทำยากแล้วก็สวยน้อยนะครับ ต่อมา เป็น อินุบาเทอร์โรโบฮาโร่นะครับ ไอตัวเนี้ยก็ ส่วนที่เขาให้มาแต่ว่า ส่วนหูเนี่ยนะครับเขาไม่มีสติกเกอร์มาให้ต้องทาสีเงินเอาเองข้างในแต่ก็เขาแยกชิ้นมาให้สำเร็จแล้วแหละ ต่อมาตัวนี้มันมีข้อตำหนิอยู่คือส่วนคางครับมันไม่ใช่แบบล็อกคือแบบ เดี๋ยวสักพักมันก็จะอ้าปากของมันเองนะครับมันร่วงลงมาได้แล้วก็ส่วนวงกลมที่ขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสติกเกอร์มาให้เหมือนกันก็ต้องทำสีเอานะครับซึ่ง ไอ้ลายทั้งตัวเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำสียากมากนะครับ ก็กว่าทำได้หมดตอนแรกผมเลือกใช้ทาพู่กันแหละแต่ว่าพบว่าสีมันไม่ขึ้นเลยอะทาพู่กันแล้วแบบ มันดูมืดมากนะครับก็เลยต้อง ต้องไปบังพ่นเอา อันนี้ส่วนขาก็หมุนได้ ข้อเออสองข้อนี้นะครับของแต่ละข้าง ก็ได้พอสมควรแหละแล้วก็มีหาง หางก็เรียกว่าแหบได้ไหมอะก็ แหบได้นิดนึงหางใหญ่ๆนะครับ ต่อมาฮิจิบราเธอร์นะครับ อันเนี้ยเป็นตัวเดียวที่ผมควรจะติดสติกเกอร์ที่ส่วนปลายหางนะครับแต่เพราะผมก็ คิดไปคิดมาไม่ติดดีกว่า ส่วน ไอจุดขยับนี่ก็มีส่วนปีกนะครับขยับขึ้นลง กระพือแล้วก็ส่วนคอ นี่ครับสามารถหักลงมาได้เท่านี้แล้วก็หมุน ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ผม recommend ส่วนนี้คือส่วน ปีกนี้นะครับมันมีชิ้นสีชมพูใช่ไหมชิ้นสีชมพูมันจะเป็นตัวล็อกจากด้านในเนี่ย มันจะมีปีกสองซี่เนี้ยที่มันจะเป็นสีชมพูด้วยผมแนะนำให้หาสีเงินมาทานะครับถ้าใครเล่น เพราะว่าถ้ามันเป็นสีชมพูเนี่ยมันจะไม่กลืนกับส่วนสีเงินส่วนนี้ที่รองไว้ด้านหลังนะครับชิ้นใสมันจะเห็นทะลุเป็น ชมพูครึ่งหนึ่งเงินครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับให้ทาสีเงินไปบนชิ้นสีชมพูชิ้นปลายปีกอันนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นชิ้นเดียวเลยสว่างสดใสทั้งชิ้นนะครับก็ตัวนี้เป็นชิ้นใส ก็ถ้าทำสีเงินเนี่ยมันจะดูแบบ ดูฉูดฉาดมากจะดูแบบเปล่งปลั่งออกมาเลยอะ อ่ะอันนี้จากที่ผมสังเกตก็คือทุกตัวครับมันจะมีสี สองเฉดของมันนะครับอย่าง โรโบฮาโร่ก็เป็นสีแดงกับแดงเข้ม อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูกับชมพูใส อันนี้เป็นน้ำตาลกับตัวสีเหลือง ส่วนอันนี้ก็เป็นสีดำกับสีฟ้าแบบสว่างๆนะครับ ก็ดูของที่ให้มานะครับก็มีตัวฐานตั้งนะครับก็เหมือนเดิมทุกอันทุกประการเลย ก็อันนี้ผมทำสีที่ฐานด้วยเหมือนกันแล้วก็ทำสีตัวสารักนี้ด้วย แล้วก็จะมีมือมาให้สองข้างนะครับผม ส่วนในกล่องเนี่ยนอกจากลูกอมแล้วเนี่ย ก็จะมีสติกเกอร์นี่ครับผมไม่ได้ใช้ไปเลย มีอยู่กี่แผ่นวะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด เจ็ดแผ่นนะครับแต่ว่ามีหกกล่องและก็อีกใบหนึ่งคือวิธี การรวมร่างนะครับก็มีแผ่นเดียวไม่มีหน้าหลังเพราะว่าวิธีการแปลงเป็นแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะอยู่หลังกล่องอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารวมร่างกันเลย เริ่มจากการ เตรียมเท้าก่อนแล้วกันนะครับ เท้าเนี่ยก็ พับพับตัว อันนี้ลงมา จากที่ผมเล่นดูนะครับไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมสามารถบอกได้เลยว่า เป็น minipla ที่สวยที่สุดที่ผมเล่นมาตั้งแต่ที่ผมเล่น minipla ไป เอ่อตอนนี้ผมเก็บเกือบครบแล้วครับ minipla ของแบบซีรีส์ย้อนหลังไปสิบปีเนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยสวยมากแบบสวยที่สุดแล้วนะครับแบบ สู้ซูเปอร์ minipla ได้ด้วยซ้ำ นี่ด้วยความที่ดีไซน์มันใหม่ด้วยแล้วก็แบบ ชึบอ่ะก็ประกบลงไป มันจะมีข้อต่อสองขั้นนะครับจะมีกึบกึบลงไปอีกก็จะเก็บเกราะลงไปอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะใช้วิธีถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ อ่ะเขาใช้วิธีเลื่อนหัวมานะครับแล้วก็หันอีกกลับอีกข้างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ ใช้วิธีถอดแล้วก็สลับมานะครับ อ่าได้ขาสองข้างเรียบร้อยขาสองข้างแปลงร่างง่ายนะครับแต่ว่าทำสียากมาก <laughs> ต่อมาเป็น โรโบทาโร่ ก็จะมีให้ดึงขาออกนะครับจะไม่เหมือน ดี เอ็กซ์ ที่สามารถเสียบเข้าได้เลยแล้วเขาจะให้เอาขาเนี่ยไปเสียบไว้ด้านหลังแต่ว่าผมไม่เสียบดีกว่า ผมเอาขาไปเก็บไว้ที่อื่นเลยดีกว่านะครับ ก็ถอดหมวกคาบุโตะออกมา ส่วนนี้ก็ พับแขนไปด้านหลังนะครับ มันสวยงามมากเลยอะ ก็ส่วนอกก็ให้ดึงออกมานะครับ ชึบก็จะมีชิ้นใสสีชมพูอันนี้ แล้วก็แกะแล้วก็ พลิกตัวด้านในออกมานะครับให้เอาสลักของตัว Donbrothers ขึ้น แล้วก็ เสียบกลับไปที่เกราะนะครับ แล้วก็ เสียบแบบนี้ ก็จะเห็นตัวสลักขึ้นมาตรงสีชมพูนะครับจริงๆเขาให้เป็นสีดำเงินแหละแต่ว่า ผมลอง wash แล้วว่ามันยากมากเลยเพราะลายมันไม่ลึกพอนะครับลายมันตื้นมาก ก็เลย wash ไม่ได้ก็เลยทำเป็นสีเงินไปเลยแล้วกัน ต่อมาตัวนี้ตัวที่จะเป็นแขนนะครับก็เอาซิกแพคออกก่อน แล้วก็เอาซิกแพคมาติด อันนี้จะไม่มีลูกเล่นเหมือน ดี เอ็กซ์ ที่แบบว่า ให้เสียบลงไปแล้วก็ มันจะดันตัวสลักขึ้นมานะครับ ชึบอ่ะเสียบซิกแพคลงไปได้เรียบร้อยละ ก็แยกลิงเป็นสองส่วนชึบอย่างนี้ แล้วก็ยกขาขึ้นนะครับ อ่า อันนี้แขนข้างหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะทำตัวนกไปด้วย อันนี้นกก็ถอดหัวออกก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดหาง แล้วก็กางลำตัวอย่างนี้ แล้วก็ ประกบนี่ลูกเล่นนี้ผมชอบมากเลยอ่ะ อืม จะเรียกว่าลูกเล่นได้ไหมอ่ะ <laughs> แล้วก็เสียบไปที่ ตัวไหล่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่หน้าซารุบราเธอร์ลงไป ชึบ อันนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ อันส่วนเนี้ยผมลืมบอกไปว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินมาให้นะครับ แต่ว่าผมว่าทำเป็นสีเงินพ่นเป็นสีเงินไปสวยกว่า แล้วก็ปักลงไป แล้วก็แปะหัวคิจิ โอเค และระหว่างนี้ก็ เสียบ ตัวธงไปก่อนแล้วกัน ชึบ อ่ะ ต่อมาเรามาเสียบขา ขาข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเงยกล้องขึ้นนิดนึงว่าตัวจะสูงแล้ว ชึบ และก็ แขนนะครับ อันนี้มันหลังจากที่เราพลิกไปก็จะมีเดือยอันใหม่ขึ้นมา อ่า เสียบเข้าก็จะพอดีเดะๆอันนี้ก็มันจะมีเดือยหัวนะครับ ให้เราพับเข้าไปแล้วมันก็ถูกซ่อนไว้ข้างใน แบบนี้เลย แล้วต่อมาก็เป็นหมวกเกราะนะครับ ก็ เสียบเข้าไป แล้วก็ พับส่วนหน้าขึ้น นี่ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Onitaijin มันถือว่าเป็นหุ่น ที่สวยที่สุดที่มีในบ้านผมตอนนี้เลยอะมันแบบ สวยแบบสวยมากแบบโอ้โห ไม่รู้จะหาสรรหาคำอะไรมาเรียกนะครับ ก็ยิ่งทำสีแคนดี้โทนแล้วแบบ ด้วยความที่สีมันแมทลงตัวทั้งตัว มันทำให้มันสวยมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนสูงกัน อันนี้เป็น เอส พี นะครับ หกกล่อง อันนี้เป็นตัว ชุดที่หนึ่งนะครับ ของตัวซีรีส์นี้ที่ออกมา หกกล่องเหมือนกัน ซึ่งความคุ้มค่าก็คือ Onitaijin แบบ กินขาดทุกอย่างนะครับ เป็นตัวที่แบบว่า สุดยอดของ Minipla ตอนนี้แล้วอะผมไม่รู้จะหาคำไหนมาอวยละอ่ะ ก็เดี๋ยวดูเรื่องจุดขยับกันนะครับ ก็ จากเมื่อกี้จุดขยับส่วนลำตัวนะครับ ก็จะเป็นของตัว เออ ดอนโมทาโร่นะครับ ก็คือมีเอวมีอะไรครบถ้วนเลย แล้วก็ส่วนเท้าเนี่ยเขาสามารถ ปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ได้ด้วยทั้งสองข้างนะครับ ก็ จะทำให้มันยืนได้มั่นคงมากและเท้ามันก็ใหญ่นะครับ อ้าวแล้วเท้ามันก็มีรูเสียบสำหรับร่างถัดไปล้อแล้วด้วย ก็รูอันนี้นะผมแนะนำของสีหรือไอตัวโอนิ ของตัวโอนิโรโบทาโร่เนี่ยแนะนำให้พ่นสีเหลืองเป็นสีเงินเดียวกับเท้านะครับ มันจะได้แบบ ดูกลมๆกันหน่อย ไม่งั้นมันจะเท้าตรงกลางเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย ก็จะตลกนิดนึง แล้วก็นี่ยิ่งด้านหลังนะครับ มันจะเราทำสีสองโทนเนี่ยก็จะยิ่งสวยขึ้นไปอีก ชืบแล้วก็ดาบมันถืออ่ะลืมอีกนิดนึง อันนี้นะครับ มันจะมีแบบส่วนที่เป็นแกนยืนอ่ะ ส่วนที่เป็นแกนอย่างเงี้ย มันจะอยู่ฝั่ง ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ ฝั่งที่เป็นแบบตัวซารุบาเทอร์ นะแล้วเอาดาบมาถือกัน ชึบ อ่าก็สามารถถือดาบได้ ลอง action กันสักหน่อย ถ้าตรงปีกเนี่ย ตรงปีกนี้ตอนแรกผมก็นึกว่ามันดีไซน์เป็นปีกเฉยๆนะครับ แต่พอดูแบบ ดูให้มัน match กับหมวกเกราะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพบว่ามันเป็นเกราะซามูไรที่มันจะมีแบบ มีเกราะไหล่ด้านข้างลงมานะครับ ก็ สามารถกางเป็นปีกได้แหละแบบในเรื่อง มาลองโพสท่ากันดีกว่า ชึบ โอ้ หลุด อ่ะ อันนี้ข้อมือจริงๆก็สามารถแบบ ยกแบบปรับขยับขึ้นได้นะครับ ก็ เป็นข้อต่อเป็น action figure ที่สมบูรณ์แบบเลยแหละ อีกตัวหนึ่ง นี่ โพสท่ากางปีก คือสวยอะ สวยมาก อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะแบบ ด้านหลังมันก็สมบูรณ์อะ มีแบบ มีสีสัน มีตัวแขนที่พับเก็บแล้วกลายเป็นเหมือนแบบ เหมือนเรียกว่าอะไรดีอะ มันเรียกไม่ถูกอะ แต่มันเท่มากเลยอะ คือมันไม่ได้ดูไม่ดีนะครับ แบบด้านหลังแปลกๆ แบบหุ่นยนต์แบบบางทีมัน ด้านหลังพับอะไรทิ้งไว้เยอะเกิน แล้วมันก็ไม่สวยอะ แต่นี่คือแบบมันสวยเพราะมันแบบ มันลงตัว มันดีไซน์ไว้แล้วนะครับ ตัวเกาะเท้าอะไรเงี้ย ถึงพับเก็บไปก็ไม่ดูแย่นะครับ อันนี้มันทำให้สีมันดูตัดกันมากขึ้นด้วย ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ ชุดสองที่จะออกเนี่ยก็จะมีเจ็ดกล่องนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัว เอ่อ โทระดากอนจินนะครับ ก็คงจะสามารถรวมร่างกันได้อีก ก็ยิ่งอลังการขึ้นไปนะครับ ก็ตัวนี้ใครยังไม่มีเนี่ย ผมขอแนะนำเลยน่าเป็น minipla ที่สุดยอดที่สุดแล้วตอนนี้เชียร์นะครับ ถ้าใครแบบ สนใจอยากจะเล่น minipla ตัวนี้ทำให้คุณประทับใจได้แน่นอนนะครับ แบบ แน่นอนแน่นอน มากระฐานตั้งอีก สุดยอดเลย ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งครับ